มวยเด็ด789
อ้าวคุยอะไรกันสวัสดีครับ ได้ข่าวว่าแม้ว่าจะแพ้มาล่าสุดแต่ว่าฟอร์มต่อเนื่องเลยฟอร์มมีรายการชกต่อเนื่องเลย
ครับ
ล่าสุดขึ้นโปรแกรมเจอกับก้าวหน้านี่
ใช่ครับ
ก้าวหน้าอพิมลศรี สีเสื้อใหม่สีเสื้อใหม่หรือว่าสจ.โต้งปาจีนหรือว่าพีเคแสนชัยนั่นแหละ
อ๋อครับ ครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง137ไหม
37ครับ
น้ำหนักเก่งเลยดิ
ก็ สบายครับ
สบายเหรอยังบีบต่ำได้อีก
135 34ได้
อ้าวเป็นไงครับเจอมวยยอดฝีมืออย่างก้าวหน้า
ก็พี่เขาน่ากลัวอยู่ครับ
ตรงไหนครับที่เรามองว่าน่ากลัวน้อง
ก็พี่เขามีเหลี่ยมมีอะไรเนี่ยครับ
จังหวะเหลี่ยมความเก่าอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วดูจากสภาพร่างกายดูจากภาพข่าวทั่วๆไปแล้วการฟิตซ้อมต่างๆก็พอจะเห็นนะของพี่ก้าวหน้าเขานะตอนนี้เราคิดว่าร่างกายเขากี่เปอร์เซ็นต์แล้วจากที่เห็นตามภาพ
ครับ ก็ประมาณ80-90%ได้นะประมาณนี้ครับ
80-90% ล่าสุดเราแพ้ทักษิณเล็กใช่ไหม
ครับ
มวยฝีมือก้าวหน้ามวยฝีมือตอนนี้เรากังวลอะไรไหมอ่ะ
ก็ไม่กังวลครับ
ไม่กังวลเลย
ครับ
หรั่งขาวอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
23ครับ
23 ปีเป็นนักชกจากจังหวัด
สงขลา
สงขลา
ครับ
ชกเป็นคู่เอกมวยวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วด้วย
ครับ
รายการต่อเนื่องเลย
ครับ
มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับเจอกับก้าวหน้าครั้งนี้
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะ
ครับ
ทีเด็ด มีไหมทีเด็ดอะไร
ก็มีทีเด็ดบนเวทีค่อยดูบนเวทีครับ
หรือเวทีขย้ำอยู่ไหมตรงๆเลยแฟนมวยก็ถามอ่ะจะเดินเข้าถึงตัวก้าวหน้าไหมเพราะเขาเป็นมวยฝีมือ
น่าถึงครับ
ถึงไหม
ครับ
ถึงใช่ไหม
ครับ
ถ้าจับได้นี่คือวางแผนไงต่อ ขย่มอย่างเดียวเลย
จับได้ก็ขยับอย่างเดียว ครับ
บอกพี่เบียร์หน่อยพี่เบียร์บอกว่าเตรียมแข้งซ้ายดีหน่อยถ้าผมจับอยู่เข้าถึงตัวนี่โดนขย่มแน่นอนเลยใช่ไหมบอกพี่เขาหน่อยเดี๋ยวพี่เขาจะได้เตรียมตัว
เรียบ มีแข้งซ้ายหน่อยครับเดี๋ยวเราเจอบนเวทีครับ
โอเคครับผมรอติดตามครับมวยวันศุกร์นี้ครับขอบคุณน้องชาย